สวัสดีค่ะ มาดูวิธีเทปูน เทพื้นค่ะ ก่อสร้างแบบฝรั่ง อันนี้เขาก็ใช้เหล็ก ใช้เหล็กวางข้างล่างเหมือนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ใช้เหล็กวางข้างล่างแล้วก็ ปูนที่เขายื่นมาข้ามหลังคามาเพราะว่ารถเข้าไม่ได้ เขาจะมีท่อ ท่อยาวๆค่ะ ท่อยาวๆ แล้วก็ปล่อยปูนลงมาปูนซีเมนต์เนี่ยกำลังเท เขาจะยกเทแบบนี้ค่ะ ดูฝรั่งเขาทำง่ายๆเนาะบ้านเรา บ้านเราก็ก็ง่ายเหมือนกันเท แต่รู้สึกที่นี่รู้สึกมันงานมันละเอียดกว่า นี่ค่ะ เทไป วางเขาส่งมาตามท่อ ส่งซีปูนซีเมนต์มาตามท่อแล้วก็ จะมีคนคอยดูว่า คอยคอยเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มันเรียบ ให้มันเรียบเนียน เขาทำเร็วมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้ด้านหน้าเป็นแปลงผักป้าทิพย์พังหมดแล้ว นี่ค่ะ เทปูน แล้วก็คนก็เกลี่ย คอยเกลี่ยคอยเกลี่ยให้มันเสมอกัน ปูนที่นี่เขาล้างออกง่ายๆค่ะเขาจะลุยมือ เลอะมือเลอะอะไรก็ไม่เป็นไร ล้างล้างแป๊บเดียวออกแล้วนะคะคนก็คอยเกลี่ยแล้วก็จะเกลี่ยแบบนี้ค่ะ ว่าเขาเขาเอ่อเขาทำหนามากเลยไม่ได้ทำบางทำหนาเลยล่ะพื้นค่ะหนาเลยนะคะอีกคนก็จับท่อจับท่อให้ปูนไหลออกมาเขาจับเขาเกลี่ยแบบง่ายๆนะคะช่างช่างคนอ้วนนี่มาจากฝรั่งเศสค่ะ เพราะบ้านอยู่ชายแดนฝรั่งเศส คนงานจากฝรั่งเศส ที่เขาจะมีที่วัดค่ะ ที่วัดว่ามันเสมอกันไหม มันจะดังติ๊ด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 เพราะว่าเขาต้องขอบขอบต้องเสมอกันค่ะ แล้วก็เขาจะปล่อยปูนมาจากทางโน้น จากอีกฝั่งนึงข้ามหลังคามาทำไม่นานก็ทำไม่นานเลยค่ะไม่เกลี่ยเกลี่ยละไม่ใกล้จะเสร็จละยืนมองทำก็เพลินเลยค่ะ เหมือนเขาทำแบบง่ายๆ เขาเกลี่ยเกลี่ยง่ายๆเกลี่ยอย่างนี้เอง นะคะเขาจะมี รถรถที่ปล่อยปูนมาเขาจะใช้เครื่องเครื่องบังคับอัตโนมัติเขาจะคอยดูว่ายังไง นี่ค่ะใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มบ่อแล้ว เร็วมากเลยใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ที่นี่ที่นี่ทำเร็วเพราะว่าเครื่องมือเขาทันสมัย